สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เล่านาทีพบร่าง แอดสมบัติหลับตั้งแต่สามทุ่ม เพราะเหตุนี้ ดารารุ่นน้อง เล่านาทีพบ สมบัติ เมทะนี หลังจากที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของสมบัติ เมทะนี หรือ อาร์ แอส ศิลปินแห่งชาติ วัย แปดสิบห้า ปี เจ้าของตำนานพระเอกตลอดกาล ที่ได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความเสียใจ ทั้งลูกหลานในวงการและแฟนๆทั่วทั้งประเทศ สรนันท์ รอเอกวัฒน์ นักแสดงรุ่นน้อง ถือเป็นคนบันเทิงคนแรกๆ ที่เดินทางไปถึง ณ บ้านหมายเลขแปด ของพ่อแอดสมบัติ และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเบื้องต้น ก่อนที่ในช่วงเย็นวันเดียวกัน จะนำร่างพ่อแอดสมบัติเข้าสู่พิธีการทางศาสนา ณ วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหารบางเขน เป็นลำดับถัดไป โดยสรนันท์ รอเอกวัฒน์ได้เปิดใจเล่าถึงพ่อแอด นักแสดงรุ่นพี่ว่า พี่แอดก็ปกตินะ หลับ หลับเหมือนอย่างเวลาที่ผมไปงานโน่นนั่นนี่ด้วยกัน คือผมก็จะต้องขึ้นไปดูว่าเราจะไปกันแล้ว แต่เขาก็เหมือนหลับเลยครับ จากนั้นผมก็ถามพี่ตุ๊ว่าเขาหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าพาขึ้นไปนอนตั้งแต่สักประมาณสามทุ่มเห็นจะได้ และก็นั่นแหละครับไปเลย เขามีบุญนะ เขาทำบุญมาได้ขนาดนี้ ผมคิดว่าเขามีบุญ เขาไม่ได้ทุกข์ทรมาน มีแต่คนอยากตายแบบนี้ นี่แหละครับ คนมีบุญ และตัวพี่แอดเอง เขาก็ทำคุณงามความดีไว้ให้กับทุกสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมไหน โดยเฉพาะสังคมด้านการแสดง ซึ่งพี่แอดเขาจะเป็นตัวอย่างให้กับศิลปินทุกคน เขาเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีทุกๆอย่าง ของคำว่าศิลปินแห่งชาติ พี่แอดเขามีครบ และก็ต้องเรียนให้ทราบด้วยว่า คุณสมบัติ เมทะนีไม่ได้เป็นด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์ แต่พี่แอดเขาเป็นด็อกเตอร์จริงๆ จบจากที่เอสเทิร์นเขาเรียนปริญญาตรีกับผม เรียนปริญญาโทกับผม และก็ไปเรียนปริญญาเอก พี่แอดจบปริญญาเอกจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีอะไรบกพร่องเลยในชีวิต ครอบครัวพี่แอดก็เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ที่สุด และสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยได้ยินจากปากพี่แอดเลยก็คือ พี่แอดไม่เคยนินทาใคร ตัวผมเองสนิทกับพี่ตุ๊ แต่ว่าไม่ได้สนิทกับลูกๆ ส่วนเรื่องสภาพจิตใจก็ดีครับ พี่ตุ๊ทำใจได้ และอย่างที่บอกทุกคนก็พูดตรงกันว่าพี่แอดมีบุญ ถ้าหากพี่แอดได้ยิน ผมก็อยากจะขอให้พี่แอดไปสู่สุคติสัมปรายภพ พี่เป็นเทพของผมคนหนึ่ง แล้วก็เป็นพี่ของผมคนหนึ่ง เป็นครูของผมคนหนึ่ง ฉะนั้นถ้าหากศิลปินรุ่นน้องบังเอิญได้ฟังคลิปนี้ ขอให้รู้เลย แม้ว่าคุณจะไม่รู้จักสมบัติ เมทะนีด้วยตัวเอง แต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่า คุณสมบัติ เมทะนีนี่แหละ คือครูตัวจริง สิ่งที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง นั่นก็คือการทำความดี เรื่องกำหนดการตอนนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดอย่างชัดเจนว่าจะกี่วันหรือจะอะไรยังไง แต่ขอเชิญทุกคนไปที่วัดก่อนดีกว่า วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ศาลาสาม เวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งทายาทแจ้งว่าจะมีกำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และกำหนดสวดพระอภิธรรมศพ เป็นเวลา เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า ณ ศาลาสาม วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร บางเขน กรุงเทพ เก็บศพไว้บำเพ็ญกุศล เป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ไวรัลฟีดโปร ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ